รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับผมนะฮะชาคริต แย้มนามและน้องเชียร์นะครับอีกวันหนึ่งนะครับกับการที่เรามาสร้างสุขกับดาวินชีนะครับช่วงอยู่บ้านช่วยชาติกัน
ค่ะ เชียร์ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นะเมื่อวานเราแจกไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอย่างที่บอกว่าทุกวันนะครับในช่วงที่เรามาสร้างสุขกับดาวินชีนะครับในช่วงอยู่บ้านช่วยชาติเนี่ยเรามีแจกทุกวันวันละ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับก็คือการถอดรหัส สิบห้า ข้อด้วยกันแต่ว่าพอทุกวันศุกร์ เราจะแจกเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยแค่ สิบสี่
ค่ะ
เพราะว่าข้อสุดท้ายของวันข้อที่ สิบห้า จาก หนึ่งพัน บาทนั้นจะกระโดดกลายเป็น Air Carrier X Inverter ทันที Air รุ่นที่ดีที่สุดของ Air Carrier นะครับซึ่งมีคุณสมบัตินะครับถึง สิบสอง ประการด้วยกันนะครับประหยัดไฟเบอร์ ห้า ถึง สาม ดาว
โอ้ดีเลยค่าไฟจะได้ไม่พุ่งกันมาก
นะครับ ถูกต้องนะครับสามารถกรองนะครับพี
นะคะ ค่ะ
เอ็ม สองจุดห้าได้
ก็ได้ด้วย
และยังมีระบบการล้างตัวเองอัตโนมัติอีกด้วย
โอ้โฮ
นะครับผม
ประหยัดมาก
และที่สำคัญวันนี้คือวันศุกร์ จะตกเป็นของใครล่ะ
อุ๊ย
จะตกเป็นของใครล่ะ
ฉะนั้นแล้วหนึ่งข้อง่ายๆ อย่างที่เมื่อวานเราเล่นกันไป
อ่าฮะ
ภาพการถอดรหัสทั้งภาพและเสียงไม่ได้ยากขนาดนั้น
ไม่ได้ยากเลย
ฉะนั้นวันนี้ถ้าข้อสุดท้าย
อืม
Air Carrier ไปแน่นอนเลย
เอาล่ะพี่ว่านะตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมทางบ้านเขาบอกว่าโอ้ทำไมพูดกันเยอะจังเล่นสักทีเดียวเล่นสักทีสิ
งั้นเดี๋ยวต้องต้องเริ่มดีกว่าค่ะพี่
เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันเลยเพราะว่าเงินรางวัลจากสถานีบริการน้ำมัน พี ที รอคุณอยู่ครับ
มาเลย
Davinci ขอ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ น่ะ เออ
เหมือนจะมี
สามพยางค์
กิริยาแค่ภาพเดียว
ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนมีมีมีตัวโน้ตที่วิ่งออกมานะครับผมแต่ว่า
อ่ะฮะ
ท่าเขาอะท่าเขาเนี่ย
ทำอะไรนะเนี่ย
เออ ปากเขาบ่งบอกว่าเขากำลังทำอะไรอยู่สักอย่าง หมดเวลาครับ
หมดเวลาแล้ว
ได้ไหม ภาพแรกเด็กเขากำลังทำอะไรอยู่ครับเชียร์
เป็นการร้องเพลงและมองเปลือกตามองบน
อืมถ้าทำปากจู๋ๆอย่างนี้มันก็ต้อง อ่าผิวปากอยู่ส่วนภาพที่สองเป็นสีน้ำเงินภาพที่สามเป็นสีแดงแปลว่ามีสองสีผิว
ผิวปาก ค่ะ อ่าฮะ สองสี
สอง สียินดีด้วยครับ
ชอบที่เขามองบนใส่สำหรับคนที่ตอบไม่ได้ มองบน
ใช่ต่อกันเลยครับรหัสต่อไปครับ
มาเลยดีกว่า
Davinci ขอสองพยางค์ครับผม
ค่ะ
รหัสภาพมาครับ อ่า นี่มาหมดเลยนะมาทั้งต้นไม้มาทั้งคนมาทั้ง <laughs> มาทั้ง สิงสารสัตว์
นะคะ
นะครับผมในสี่ ภาพนี้สองพยางค์ครับผม เออ
อันนี้ฉันว่าใช้ได้
ได้ไหม
ฉันว่าใช้ได้
หมดเวลาครับผม
หมดเวลาแล้ว
ไม่รู้หรอกว่าใครตอบถูกบ้างแต่ว่าน้องเชียร์บอกว่าได้เชียร์ว่าสี่ภาพนี้สองพยางค์คืออะไร
ต้อลม
ต้อลมเพราะภาพแรกเป็นภาพของตอ
ตอไม้
ตอไม้
ค่ะ
ใส่ไม้โทรจากการโทรศัพท์เข้าไปเป็นต้อ
โทรศัพท์ค่ะต้อ
แล้วก็ลอลิงจากลิงมอม้าจากม้าต้อลมสองพยางค์
และมอม้า
ถูกต้องครับ
เย้
<laughs>
มัวแต่ดีใจลืมพิมพ์อีกแล้ว
ลืมพิมพ์อีกแล้วนี่เธอจะมาแอบพิมพ์อย่างนี้ได้เรากำลังแจกรางวัลให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
นะคะ อันนี้คือ เอาเหรอคะ คืออยากจะรู้ไงว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยตอบทางไลฟ์
อ่า
Facebook ของเราเนี่ยขนาดไหนแล้วนะคะ
ใช่อย่าลืมนะครับช่องทางการตอบของเราต้องเข้ามาที่
ค่ะ
Live Facebook Fanpage Davinci เกมถอดรหัสนะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าสะกดให้ถูกต้องเพราะว่าเราจะสุ่มลำดับจากการตอบที่ถูกต้องสะกดถูกต้องอันนี้ย้ำ
อ่าฮะ ครับผม
อันนี้ย้ำเลย
ครับรหัสต่อไปครับ Davinci ขอ สองพยางค์ครับ
ค่ะ
สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ทำให้น้อยลง ไม่ตึง ทำให้น้อยลง ไม่ตึง ทำให้น้อยลง ไม่ตึง ทำให้น้อยลง ไม่ตึง
อ่า
ทำให้น้อยลงไม่ตึง
ไม่ยาก
ทำให้น้อยลง ไม่ตึง
ทำให้น้อยลง
ทำให้น้อยลง
ไม่ตึง
ไม่ตึง
อืม
หมดเวลา
หมดแล้ว แต่เชื่อว่าทุกคนตอบได้เยอะแยะแน่นอน
ทำได้เยอะแยะเลยนะครับทำให้น้อยลงก็คือการ
ค่ะ ลด
ลดนั่นเองส่วนไม่ตึงหย่อน
หย่อนเลย
รวมกันนะครับก็คือลดหย่อนนั่นเอง ไปอีก หนึ่งพัน ครับน้องเชียร์
โอ้โหไปง่ายๆเลยนะคะยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะ
ไปง่ายๆเลย และตอนนี้หลายๆคนก็กำลัง รอที่จะให้ถึงรหัสที่สิบห้าอยู่
เพราะทุกคนรีบตอบเลย
ใช่แป๊บเดียวเราอยู่กันวันละครึ่งชั่วโมงไม่นานไม่นาน
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้ว
เดี๋ยวได้แล้วครับผมรหัสต่อไปครับ Davinci ขอสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
อืม
โอ้โหบิด
โอ้โหมาเป็นเกลียวเลย
โอ้โหโอ้บิดเป็นเกลียว บิดเป็นเกลียว
ยังไงล่ะเนี่ยสามพยางค์นะคะแล้วชี้ไปตรงที่ข้างล่างที่มันบิดๆด้วย
อ่า ได้ไหมครับ ห้าวินาทีครับ
กลับคำด้วยกลับคำ
หมดเวลาครับผมโอ้โหนี่ใบ้ขนาดนั้น
กลับคำเลยให้กลับคำ
กับคำด้วยเอาถ้ารู้แล้วเฉลยเลยดีกว่า
ตอนแรกงงมาก
อ่า
ว่าอันแรกเนี่ยคือมันขาพัน
อ่า
แต่อันสุดท้ายเนี่ยเชียร์ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรอยู่
อ่า
แล้วลองกลับคำดู อ๋อ
อืม
เขาต้องเศร้าแน่ๆเลยเพราะว่าขาพันกับเศร้าเนี่ยกลับคำเป็นเข้าพรรษา
อืม เหรอ
ขาพันเศร้าเข้าพรรษาถูกไหมคะ
ใช่เหรอ
ใช่เปล่าอ้าวไม่ใช่หรอ
ใช่ครับผมถูกต้องครับ <laughs> ขาพันเศร้าเข้าพรรษารับไปอีก หนึ่งพัน ครับผม ไปกันอย่างรวดเร็วครับรหัสต่อไปครับ สามพยางค์เช่นกัน
ค่ะ
และเป็น รหัสภาพเหมือนกันครับ โอ้โห
เอาอีกแล้ว
โอ้โหอันนี้
มา
มามาแบบอย่างนี้เลยทีเดียว
มาแบบนี้อีกแล้ว <laughs> ปวดหัว
นะครับผมเวียนหัวกันนิดหนึ่งนะฮะ สิบวินาทีครับผม
อะไรอะคะ
ไม่ยากครับไม่ยากแต่แค่ต้องรู้อีกคำหนึ่งนะครับผมเป็นเขาเรียกว่าเป็น
นั่นสิ
เป็นภาษาเขียนดีกว่า
อ่า
เป็นภาษาเขียนในภาพสุดท้ายในภาพที่สองนี่มันจะมีภาษาเขียนเขาจะชอบใช้
แล้วหมดเวลาแล้วด้วย
หมดเวลาแล้วครับผมคำตอบที่ถูกต้องนะครับภาพแรกคือภาพของอะไรเอ่ยเชียร์มองเห็นไหม
คือ คือเชียร์ว่ามันต้องมีคำว่าหมุนแน่นอนเพราะเชียร์เคยเห็นรหัสนี้มาแล้วแต่มันคือสระว่ายน้ำ
ใช่ อือ เพราะ สระว่ายน้ำสระที่กำลังหมุนก็สระหมุน
สระ หมุน
และภาพที่สองที่ผมบอกว่าเขาจะชอบใช้คำนี้ในเวลาเป็นแบบภาษาเขียนก็คือป่าไพรเพราะฉะนั้นนะครับสระหมุนกับไพรก็ง่ายๆเลยสมุนไพรและอย่าลืมนะครับผมหวังว่าผู้ที่ตอบถูกเข้ามาเนี่ยสะกดกันถูกนะฮะ
ค่ะ อ๋อใช่
ไม่ใช่เขียนสระหมุน
ไม่ได้
ไพรไม่ได้นะฮะต้องสมุนไพร
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมและเดี๋ยวมาดูว่าคุณจะได้รับ หนึ่งพัน จากดาวินชีหรือเปล่าในวันนี้นะครับหลังจากที่น้องเชียร์
ถูกต้องค่ะ จับลำดับผู้โชคดีขึ้นมานะคะ
ครับผม
แป๊บเดียวเราแจกไป ห้าพัน บาทแล้วพี่ชาคริต
แป๊บเดียว ห้าพัน แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วแอร์รออยู่
ค่ะ อุ้ย
Air Carrier X Inverter รออยู่ครับผมอ่ารหัสต่อไปครับดาวินชีขอสามพยางค์เช่นเดียวกัน
อีกนิดเดียว
สามพยางค์และก็เป็นรหัสภาพครับ
ค่ะ
สามพยางค์และก็เป็นรหัสภาพครับ
ค่ะ อะไรอ่ะ
เห็นไหมอ่ะ
ภาพแรกเนี่ย
ได้ไหมอ่ะลองสังเกตดีๆง่ายมากเลย
ดูให้ดีว่าเป็นใคร
อ่าฮะ
ภาพแรกเป็นใคร
อ่าฮะสิบวินาทีครับ
ภาพที่สองง่ายเหรอพี่
ง่าย
อ๋อ <laughs> โอเค
ง่ายมากอันนี้
ก็ไม่ง่ายนะ
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องรู้จักการ์ตูนล่ะอ้าวหมดเวลาครับผม
หมดเวลา ค่ะ
ภาพแรกคือภาพของพี่
ดาวมายุรี
ดาวมยุรีก็คือดาว
ค่ะ ค่ะ
ภาพที่สองหมีภูเนี่ยเห็นไหมว่าธรรมดาแล้วถ้าเกิดเรารู้การ์ตูนนะฮะหมีภูหรือวินนี่เดอะพูเนี่ยตัวเขาก็จะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ถ้าเทียบกับเจ้าตัวพิกเลตหรือตัวหมูนะฮะหรือว่าเพื่อนๆตัวอื่นของเขาในในในการ์ตูนแต่อันนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ภูเขาตัวโตโต
<laughs>
เกิดอะไรขึ้นทำไมขยายขึ้นไปขนาดนั้นเพราะฉะนั้นดาวพลูโตออกเสียงให้ถูกดาวพลูโต
พลูโต
รับไปอีก หนึ่งพัน ครับ หกพัน ไปแล้วนะครับผมเรามาต่อนะครับที่
ค่ะ
พันที่เจ็ด
น่า
ต้องบอกว่าพันที่เจ็ด Davinci ขอ สองพยางค์ครับรหัสเสียงมาครับ
ชัยพลล้อเล่น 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 ชัยพลล้อเล่น
เราก็ไม่น่าเชื่อนะว่าแค่ชัยพลล้อเล่นเนี่ย
ชัยพลล้อเล่น
มันจะกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก หมดเวลา
เชื่อชอบที่พี่ชาคริตบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าการที่ชัยพลล้อเล่นจะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่
จะเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าแค่ชัยพลเขาล้อเล่นเนี่ยมันกลายเป็นนิวยอร์กได้ยังไงกลายเป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่านิวชัยพล
ยิ่งใหญ่จริงๆ นั่นน่ะสิ ค่ะ
ล้อเล่นก็คือการหยอก
หยอก
รวมกันเป็นสองพยางค์นิวยอร์กครับไปอีก หนึ่งพัน ครับ
ชัยพลล้อเล่นแต่ข้อนี้เราไม่เล่นนะจ๊ะ เราจริงจัง <laughs> นะคะ
อ่าถูกต้องเราจริงจังเราแจกกันจริงจังจริงๆ
อุ๊ย นี่ประมาณครึ่งทางได้แล้วนะคะเนี่ย
ครึ่งทางแล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับรหัสต่อไปครับ Davinci ขอ สองพยางค์
ค่ะ
รหัสภาพมาครับ อืมลูกศรชี้ไปที่อะไรน่ากินเชียว แม่
หืม
ลูกศรชี้ไปที่อะไรนะฮะในภาพแรกและภาพที่สองนะฮะก็มีวงนะครับในภาพการ์ตูนมีวงอยู่ที่
สองพยางค์
สองจุด
เอ๊ะ
หมดเวลา
มากันสองจุดทั้งสองภาพ
ถูกต้องก็ภาพแรกเนี่ยฮะลูกศรชี้ไปให้ดู
ค่ะ อะไรคะ สังขยาเหรอคะ
ไส้มันน่ากินมาก
ไส้
ส่วนภาพที่สองเนี่ยนะครับ วงไว้ที่มือ
ค่ะ
กับอกมืออีกคำหนึ่งที่เขาเรียกกันคือ กร
กร
กรอ
ค่ะ
แล้วก็ใส่อกอกเข้าไปเป็น
กรอก
กรอกรวมกันสองภาพเป็นไส้กรอกครับผมไปอีก หนึ่งพัน ครับ
แหม มาน้อย ๆ แต่ก็ไม่ได้มาเบา ๆ นะจ๊ะเนี่ย
ใช่ไหมก็ต้องมีนะผสมคำประกอบคำกันนิดหนึ่ง
นิดหนึ่ง ค่ะ
อ้าวต่อกันเลยครับ รหัสต่อไปครับ Davinci ขอสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ อ้าวภาพแรกนะครับเราเห็นวัวกำลังเปล่งอะไรออกมานะฮะเปล่งเสียงออกมานะครับว่าอะไรสักอย่างนะครับ
ค่ะ อะฮะ อุ ใบ้มาก <chuckles>
และภาพที่สองนะฮะบอกว่าเมื่อไหร่จะมานะ นะฮะ
ทำไมใช้ได้แค่ สอง ภาพแรก
เหรอ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
อะฮะ
หมดเวลาแล้วนะครับ
หมดแล้ว
ภาพแรกนะครับผมเป็นภาพของวัวที่กำลังเปล่งเสียงออกมาวัวร้องว่า
ค่ะ มอ
มอภาพที่สองเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่จะมานะ
มอ ค่ะ
ก็คือการ
รอ
รอ
เนี่ยใช้ได้แค่เนี้ย <chuckles>
ใช่ภาพที่สามก็คือกอไผ่ก็ก่อภาพสุดท้ายต่อไม้ก็ต่อ
มอรอ ค่ะ มอ
มรกตเรามาประกบกันสิมรกต
มรกต
ถูกต้องครับผมและอย่าลืมสะกดให้ถูกด้วยนะครับผมมรกตนะครับ
โอ้โฮ ใช่แล้ว ค่ะ
อ่ายินดีด้วยครับต่อกันเลยนะครับต่อไป
ค่ะ
Davinci ขอ สองพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ ภาพแรกนะครับบอกว่า
อะไร ทำหมันอยู่ครับ
ทำหมันอยู่ครับ อืม ทำหมันอยู่ครับผมโอ้ถูกขึงสน่าสงสารเชียว มาภาพที่สองเขากำลังทำอะไรอยู่นะที่ชายหาด สองวินาทีหนึ่งวินาที หมดเวลาครับผม
คืออะไรเนี่ย
ก็ภาพแรกนะครับผมคุณหมาเขาก็บอกว่ากำลังทำหมันอยู่
ค่ะ ค่ะ
หรืออีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่าการตอน อ่า
อ๋อตอนค่ะ
การตอนตอนหมานั่นเองนะครับเพราะว่า
อ๋อเพราะว่าครับก็คือเป็นตัวผู้แล้ว
ใช่ถ้าเกิดภาษาภาษาใช้กับสัตว์เขาเรียกว่าตอน
ค่ะ
ส่วนภาพที่สองเนี่ยนะครับผมคุณแม่กับคุณลูกเขานะกำลังเล่นทรายอยู่แต่เขากำลังก่อทรายก่อปราสาททรายอยู่
ก่อ ค่ะ
ก็กลายเป็นตอนก่อ
ต่อกร
ต่อกร แค่นี้เลยไม่ยากไม่ยากจริงๆ
ไม่ยาก
นะครับ ไม่ยากจริงๆและก็ไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะใกล้นะฮะใกล้จะถึงแล้วอีกห้าข้อ
ๆค่ะ ไม่ยาก นั่งไม่ติดแล้ว นั่งไม่ติดเลยค่ะ
นั่งไม่ติด นั่งไม่ติดเพราะว่าเราแจกไปแล้วครับ หนึ่งหมื่น บาทในวันนี้และ
ค่ะ
หนึ่งพัน ต่อไปนะครับ Davinci ขอ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
เซฟภาพหน้าจอในไม่ช้า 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 เซฟภาพหน้าจอในไม่ช้า
เซฟภาพหน้าจอในไม่ช้า
เซฟภาพหน้าจอในไม่ช้า
เอ อ หมดเวลาครับผมได้ไหม
ต้องลอง
ต้องลอง
เซฟภาพหน้าจอ
เซฟภาพหน้าจอคือ
คือการแคป
แคปภาพถูกต้อง
ค่ะ
capture หรือว่าแคปภาพนะ
capture อ่ะก็เหมือนเรียกกันภาษาพูดเป็นการแคป
แคปภาพมาหน่อย
ในไม่ช้าคือ soon
เหมือนแบบว่าดูหนังแล้วเขาบอกว่าในไม่ช้า
อ่า
ใช่ไหมเดี๋ยวเร็วๆนี้หรือว่าในไม่ช้า
เร็วๆนี้ soon
soon
รวมกันเป็นแคปซูล
แคปซูลแต่จริงๆคือแคปซูล
เป็น แคปซูล
คุณก็ต้องสะกดให้ถูกอีกใครที่สะกดมาถูกก็รับไปนะครับผมผู้โชคดีอีก
ค่ะ อ่า
หนึ่งพัน ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วย
รหัสที่สิบสองครับ Davinci ขอสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ง่ายมาก ง่ายจริงๆ โอ้โห
เหรอ
โอ้
นี่คิดได้แล้วเลยเหรอ
ใบ้ไม่ได้ด้วยไม่สามารถใบ้ได้ด้วยเพราะว่าเพราะว่ามันตรงมากๆสิบวินาที
โอ๊ ย
ได้ไหมครับท่านผู้ชมทางบ้าน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาครับผม ภาพแรกนะครับเป็นภาพของกากบาทนะครับที่กาที่เขาทรายหรือการะอยู่นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ หรือพี่ระก็เป็นการะ
กาพิระอยู่ก็เป็นการะภาพที่สองเป็นภาพของประตูขนาดใหญ่
การะตูเหรอคะ
นะครับผมไม่ใช่ครับผมต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษประตูขนาดใหญ่นะครับภาษาอังกฤษคือ
<laughs>
gate นั่นเองเพราะฉะนั้นก็การะเกต
เกต
การะเกตครับผมรับไปอีกหนึ่งพัน
<laughs> อ่า
เอาละใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับ รหัสต่อไปครับ Davinci ขอ สองพยางค์
ค่ะ
รหัสภาพมาครับ ปลามันบอกว่าอะไรน้องเชียร์
เมื่อไหร่จะมานะ
ฮะ
เมื่อไหร่จะมานะ
เมื่อไหร่จะมานะต้องทำสิ่งอยู่ในทะเลด้วยฮะเมื่อไหร่จะมานะ
เมื่อไหร่จะมานะ
เมื่อไหร่จะมาแล้วภาพที่สองนี่เป็นภาพที่บ้านเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะอยู่ในไหในโถแบบนี้นะครับและมีงูอยู่แบบนี้เนี่ยมันเป็นการเอางูลงไปทำอะไรอยู่
<chuckles> มันคือการทำอะไรอืม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
อ่าวินาทีสุดท้ายหมดเวลาครับผม
อา
เชียร์ว่าอะไรจ๊ะ
อืม
ภาพแรกเป็นภาพของปลา
ปลารอ
ปลากำลังทำอะไรอยู่
รอ
อ่า
เมื่อไหร่จะมานั้นนี่คือการรอ
รอ
อะฮะ
ก็คือปอปลา
รอ
รอภาพที่สองคืองู
งู
งองูกำลังถูก
ดอง
ดองยาเพราะฉะนั้นปอรองอ ดอง ปรองดองครับผม
นั่น แน
รับไป่ อีก หนึ่งพัน ครับ ข้อนี้นะครับจะเป็นข้อที่เราจะแจก หนึ่งพัน สุดท้ายสำหรับวันนี้เพราะเราสงวน
ค่ะ
รหัสที่ สิบห้า เอาไว้ แจก
นี่
รางวัลพิเศษ หนึ่งพัน สุดท้ายที่เราจะแจกในวันนี้นะครับดาวินชีขอสองพยางค์
ค่ะ
ตั้งใจนะครับรหัสเสียงมาครับ
ที่ว่ายน้ำของนักร้องวงบอดี้สแลม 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 ที่ว่ายน้ำของนักร้องวงบอดี้สแล
ผมคงไม่ต้อง ไม่ <laughs> อะไรนะคงไม่ต้อง
อันนี้ก็
ม
ไม่ต้องทวนให้ละ
ค่ะ
ที่ว่ายน้ำ
น่าจะ
อันนี้ก็
ของนักร้องวง
ตอบกันได้หมดละ
ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้เหมือนกัน
บอดี้สแลม
ใช่หมดเวลา
หมดเวลา
ที่ว่ายน้ำก็คือสะ
สะ
นักร้องวงบอดี้สแลมก็
พี่ตูน
พี่ตูน สะตูน
ค่ะ
สตูล
จังหวัดสตูลนั่นเอง
รับไป หนึ่งพันครับ
<laughs>
หมดไปแล้วนะครับสิบสี่รหัสของวันนี้ เท่ากับเราแจกไปแล้ว หนึ่งหมื่นสี่พันบาทจากสถานีบริการน้ำมันพีที
นี่ ขอบคุณอีกแล้วนะคะ
และแน่นอนที่สุดรหัสสุดท้ายของวันนี้รางวัลใหญ่ของคุณรออยู่ทางด้านขวาของผมแล้วนะครับ
นี่แหละ ค่ะ
Air Carrier X Inverter รหัสสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับกับรางวัลพิเศษของเรา
อ่า
Davinci ขอ สามพยางค์
อืม
และเป็นรหัส ภาพมาครับ
มาเร็ว ไลฟ์ Facebook ทุกคนเต็มตัวค่ะ
เอาละ
อ่า
สองภาพสามพยางค์ และอย่าตื่นเต้นจนสะกดผิดนะครับสะกดให้ถูกด้วยนะครับเข้ามาทาง
ใช่แล้วค่ะ
Facebook Live Fanpage Davinci เกมถอดรหัสครับ เขาทำอะไรอยู่นะ
ไม่ยากทุกคนคะแต่สะกดให้ถูกนะคะอย่าลืมไม่ยาก
เออ ไม่ยากและก็หมดเวลาครับผม คำตอบที่ถูกต้องสำหรับสองภาพนี้ภาพแรกคืออะไรครับ
ปูนค่ะ
ปูน
ค่ะ
ภาพที่สองคือ
กาไปที่ดวงตา
กาไปที่ดวงตาหรือว่ากาตาปูนกาตาปลาการ์ตูนครับผมแสดงความยินดีด้วยครับรับไปเลยครับผม
กาตา
Air Carrier X Inverter สำหรับผู้โชคดีที่เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวันนี้น้องเชียร์จะจับแรนดอมได้ลำดับที่เท่าไหร่
จับเลยนะคะ
จับเลยครับ
ดาวินชีไม่เลื่อนจับนะคะ
ครับ
เรายังจับอยู่นะคะ
ครับ
แต่เป็นหมายเลข
<laughs> หมายเลขอะไรครับ
นี้ค่ะ สองตัวไปเลย
สามสิบเก้าครับผม
สามสิบเก้า
เพราะฉะนั้นทุกคนที่ตอบเข้ามาเป็นลำดับสามสิบเก้าของทุกข้อนะครับสิบสี่ข้อแรกรับไปคนละพัน
ค่ะ ค่ะ
คนที่ตอบเข้ามานะครับในข้อที่
สิบห้า
สิบห้ารับ Air Carrier X Inverter ครับ
เย้
วันนี้นะครับตรงกับวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเราจะไม่ได้เจอกัน สองวัน
ใช
ยัง่ไงก็ตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ อยู่บ้าน
ค่ะ
ช่วยชาติกันแบบนี้ เราเองก็ขอบคุณทุกท่านเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ และเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันต่อ มาสนุกกันแบบนี้ มารับรางวัลมาสร้างรอยยิ้มกับดาวินชีกันใหม่
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ วันนี้ผมกับน้องเชียร์ลาไปก่อนครับ Happy Weekend ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ